ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไปไหน
ไปเกาะ
แปลนเที่ยวนี้เราจะอยู่กันที่เกาะช้าง สามวัน สองคืน เรามีทริปดำน้ำ มีโรงแรมที่สวยมาก ใหม่มาก ให้ตามดูเนาะโอ้ตอนนี้เลยคือเรือเฟอร์รี่ ไหนช่วยเล่าประสบการณ์ซิ คือเมื่อกี้ที่ฉันก็ขับมาดีๆ นางก็บอกเดี๋ยวเขานู่นเลนนู้นเลนนู้น เดี๋ยวเข้าไป ไอเราก็ถอยมาเลนที่สอง
ผิดเลน
สามนางก็แบบเป่าอีก ไปเลนสี่ คือแบบ ไปสี่เลนนะในสุดเมื่อกี้ แต่ก็ได้ขึ้นเลย แล้วก็ได้ตกใจกับสิ่งที่เห็นเมื่อกี้คือ เขาจอดรถใกล้กันมากอะแบบ ใกล้มาก
ทริปนี้เรามี guest ด้วยนะ
อยู่แห่งไหน คนที่ฉันเฝ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่ The Splash เกาะช้างแล้ว
เช็คอินที่นี่มีอย่างหนึ่งที่ต้องจำไว้ก็คือมีมัดจำ หนึ่งพัน บาทต่อห้องนะคะ เขารับแต่เงินสดด้วย เมื่อกี้ดูห้องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู Facility รอบโรงแรมกันบ้างว่าเขามีอะไรให้เราดูบ้าง เอสบาร์เนี่ยก็จะเป็นบาร์ที่ เสิร์ฟทั้ง drinks เป็นเหมือน beach bar นั่นแหละ แล้วก็บริเวณนี้เป็นบริเวณข้างหน้าทะเลติดทะเลเลย เมื่อกี้บอกแล้วว่าเราจะมา S Bar ดังนั้นเราก็เอา Welcome Drink Voucher มาแลกเครื่องดื่มแก้วสีสันสดใสแบบนี้ได้ที่นี่ได้เลยนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงถึง สองทุ่ม ถ้าใส่เหล้าเข้าไปก็จะยิ่งอร่อย ป้ากำลังจะเดินไปเล่นน้ำกัน จะบอกว่าที่นี่มีสวนน้ำเขามีสวนสนุกตรงนี้มีเครื่องเล่นทั้งหมด เจ็ด ชิ้นด้วยกันนะคะ คนเริ่มเยอะแล้วตอนนี้เพราะว่าอากาศไม่ร้อนแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยมีแดดแล้วเนื่องจากฝนมา อยากเล่นต่อด้วยอ่ะก็กะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่
จะกลับเข้าห้องแล้วไป อาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวเย็นนี้ออกมาดินเนอร์
เดี๋ยวดูกันว่าจะได้ดินเนอร์หรือเปล่า
เป็นไงบ้าง ขึ้นมาบนเรือแล้วเป็นไงบ้าง
ไม่รู้
<laughs>
ไม่แน่ใจเหรอ
ทำไมน้ำเสียงไม่ค่อยดีเลยล่ะ
เออเป็นเป็นอ่าเป็นเรือแบบขนาดใหญ่นะคะ มีสองอ่า
สองชั้น
ขึ้นมานั่งข้างบนชั้นสองนะ ค่อนข้างโอเคดูดูจากเอ่อที่นั่งเรานะคะเป็น beach เขาก็เดินแจกนี่เลยจ้ะ
ห้าเกาะจะรอดถึงเกาะที่ห้าหรือเปล่า
ขอให้วันนี้ไม่มีฝนเลย
กี้เราไปดำน้ำมาแล้วสองเกาะเป็นยังไงบ้าง
อ้วก
เพราะว่าเมื่อกี้เมา
ไปเกาะยักษ์ใหญ่แล้วก็เกาะยักษ์เล็ก
อืม
อืมแล้วก็มาพักที่นี่เป็นหาดทราย
น้ำใสมาก
สวยมาก สวยมากจริง
มาเยอะด้วยอ่ะ มาเป็นฝูงมาเป็นแผงมาเป็นแพงอย่างนี้เลยอ่ะ
ๆชอบมากก็ขอให้ความรู้สึกที่ happy ตรงนี้อยู่
ยังคงอยู่ต่อไป
อันนี้ตายไปเลยจ้า
เมื่อเช้าอ่ะคลื่นมันใหญ่มากไง
แค่ยกแขนกูก็ไม่ได้นะ
ไม่มีใครคุยกับใครแล้วต่างคนต่างอยู่เลยถุงพลาสติกคนละใบยาดมคนละอัน
อธิบายฟ้าที่เห็นสิว่ามันฟ้าขนาดไหนเอออยากคุยกับนางนางจะอ้วก ตอนนี้เรากลับมาถึงที่ The Splash เกาะช้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปอาบน้ำแต่งตัวพร้อมไปกินข้าวเย็นกันเถอะนะคะอยากจะบอกว่าณจุดนี้ยังเมาเรืออยู่ เห็นวันนี้เขาบอกว่ามี Surf and Turf นะคะ มีอาหารหลายอย่างมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Surf and Turf จะเป็นอย่างไงเนาะ มาดูนี้นะคะ มีบาร์บีคิวหมู ไก่ เนื้อ lamb สเต็กเนื้อสเต็กนะ แล้วก็ซีฟู้ดทั้งหมดเลย แล้วพอกระเถิบมาด้านนี้นะคะ เขาก็จะมีสลัดจบท้ายด้วยผลไม้นะคะ Surf and Turf เนี่ยนะคะ จะมีแค่ทุกวันศุกร์เสาร์ เวลาเปิดปิดของ Surf and Turf ห้าโมงถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ โอเค เราได้อาหารมาเต็มโต๊ะเราไปเลยนะ อาจารย์แรกเลยก็เป็นซีฟู้ด surf and turf นะ แล้วก็มีตัวนี้ใหญ่มากพี่นุ่นจึง
บาร์บีคิวหมูกับไก่นะ
สลัดที่ตักได้ไม่อั้นนะคะ สมมติว่าแบบก็เดินตักได้ตลอด นี่ก็คืออาหารเย็นมื้อนี้
แล้วเดี๋ยวเราจะปิด vlog กันที่นี่เลย เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะ check out กลับบ้านกันแล้ว
ใช่ overall ก็ดีมากเลยนะคะ โรงแรมดีสวยใหม่ มีสวนน้ำเลิศมาก ชอบมาก ถึงแม้ว่าจะเล่นได้ สาม สไลเดอร์แล้วฝนตกก็ตาม แล้วก็ snorkeling เป็นประสบการณ์ที่ฟินถ้าไม่เมา
ก็ใครมาเกาะช้างแนะนำให้มาพักสักสองคืนสามวันนะ เพราะว่าการเดินทางมันก็ใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าจะขับรถมาถึงกว่าจะขึ้นเรือกว่าจะมาถึงที่พัก เพราะฉะนั้นสองคืนกำลังดี แล้วก็ถ้ามีเวลาวันหนึ่งก็แนะนำให้ไปดำน้ำใน vlog เนี่ยเราอาจจะไม่ได้ลงรูปเยอะเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากดูรูปเพิ่มเติมไปดูได้ใน Facebook ของเราชื่อ Facebook ว่า
Trip Diary เที่ยวนี้ไปไหนดี
ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Follow ก็ไปกดไว้เลยนะ รอดูรูปเราจะอัปเดตเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวรอดูว่าทริปหน้าเราจะไป vlog ที่ไหนกันต่อ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย